เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะลูกค้า ปัญหาของพี่ๆชาวนาเลยค่ะ ต้องเจอสารที่มีชื่อว่าไพมีโทรซีนค่ะลูกค้า ตัวเก่งตรงจุดเรื่องนี้เลยค่ะ ไพมีโทรซีนนะคะ ลูกค้าเป็นสารกลุ่ม 9B ค่ะ ครอบคลุมเรื่องแมลงปากดูดได้ดีมากลูกค้า เพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไก่แจ้ ใช้ได้ค่ะลูกค้าค่ะ และเพลี้ยกระโดดเนี่ยยิ่งเก่งมากๆเลยค่ะ สารตัวนี้เลยนะคะนะ เป็นสารกลุ่ม 9B นะคะ ลูกค้าค่ะทั้งป้องกันและกำจัดเลยค่ะ ออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ทั้งกินตายแล้วก็ถูกตัวตายเลยค่ะ แล้วสารตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขาสามารถล็อกการวางไข่ค่ะ ตัวเพลี้ยเนี่ยไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะลูกค้าเท่าการตัดวงจรการระบาดไปได้เลยค่ะซองนี้นะคะ100 กรัมนะคะ ลูกค้าขาต่อน้ำ100 ลิตรนะ ฉีดได้หมดเลยค่ะลูกค้าทุกพืชทุกช่วงแล้วก็ฉีดผ่าดอกได้ด้วยค่ะ ก็ฝากไว้เลยค่ะลูกค้า ถ้าใครเนี่ยใช้ยาพื้นมานานแล้วพวกกลุ่ม CA อะค่ะ พวกสารไทอะมีท็อกแซม อิมิดาโคพริด อาซีทามีพริดพวกนี้ค่ะลูกค้า ให้ลองเปลี่ยนกลุ่มดูค่ะ ซองนี้เป็นยาเพลี้ยกลุ่ม 9B ค่ะลูกค้าขาตัวเก่งเรื่องเพลี้ยดื้อยาเลยค่ะ ก็จัดไปได้เลยนะคะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ลูกค้าขาฉีดได้หมดเลยค่ะ ทุกคืนทุกช่วงฉีดผ่าดอกได้ด้วยค่ะ กดได้เลยค่ะ